Hello welcome to ช่อง Iris Patcha Channel ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ Iris ก็จะมารีวิว keito Daifuku นะคะ เป็นไดฟุกุเล็กๆ น้อยๆ น่ารักน่ารักเลยนะคะ อย่างนี้เราไปดูกล่องกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องเตรียม ถ้วย เอ้ยจาน แล้วก็มีมีด แล้วก็มีช้อน แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกล่องกันเลยค่ะ นี่นะคะ อันแรกก็จะเป็น นี่เลย เห็นไหม นี่นะคะก็จะเป็นรสชาเขียว อืม วางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ต่อไป นี่ นี่นะคะก็จะเป็นผู้หญิงนั่งนะคะ เป็นรสบราวนี่ ใช่แล้วนะคะ สองอันนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาแกะอันไหนกันดี ติ๊กตอกติ๊กตอกให้เพื่อนๆเลือก อ่า เพื่อนๆตอบชาเขียวเยอะกว่าใช่ไหมคะ อย่างนี้เรามาเปิดชาเขียวกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวหนูไปแกะก่อนนะ เราก็จะมาดูข้างในว่ามันจะเป็นยังไงไดฟุกุนะคะ เป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวเรามาแกะกัน Oh my god นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ โอ้ไดฟุกุคือแบบว่าดีงามมากเลยค่ะเพื่อนทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองใส่บนจานแล้วกินชิ้นหนึ่งไหมคะเพื่อนทุกคน อ่ะ เราต้องแบบ อย่างน้อยสั่งมาแล้วก็ต้องแบบชิมใช่ไหมคะ อ้าว เป็นไส้อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนทุกคน เฮ้ยสุดยอดเลย ดูค่ะเพื่อนทุกคน ว้าว งั้นขอชิมเลยนะคะ นี่ก็คือแยกตัวกันแล้วเนาะ อืม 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 แป้งอร่อยมาก ยังไม่ถึงสตรอเบอรี่นะเพื่อนทุกคนแต่แป้งเนี่ย กลิ่นชาเขียวคือขึ้นจมูกเลย บอกตรงๆ อืม อันนี้เราจะกินสตรอเบอรี่นะคะ เพราะว่าสตรอเบอรี่จะมีความเปรี้ยวใช่ไหมคะ แล้วแป้งมันหวาน พอกินเปรี้ยวกับหวานแล้วมันคือแบบสุดยอด ดีมากเลยนะ อันนี้บอกว่าให้ผ่านหรือไม่ผ่านก็คือ ติ๊งตองผ่านค่ะ อันนี้รสชาเขียวนะ เราจะไม่รู้ว่าบราวนี่มันรสบราวนี่นะคะ จะอร่อยไหม อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อบราวนี่เลยค่ะ ต่อไปคือบราวนี่มานี้เลย มากินกันเลยนะคะ อืม อร่อยมาก คือข้างในมันมีบราวนี่ด้วยอะเพื่อนๆทุกคน ก็คือว่าวันนี้อร่อยมากเลยนะคะ ก็คือว่าชาเขียวหนูว่าอร่อยกว่าบราวนี่ แต่ว่าบราวนี่ก็อร่อยนะคะ ก็เลยแบบว่าชอบทั้งคู่เลย แล้วก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย